สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเมื่อนี้แม่น้อยผ้ารวยกับสิผ้า ตามแนวทางฮานอยจากอาจารย์เซียนซาอุคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้กับเข่า สามน้อยเลยเนาะค่ะ วิ่งรูดเข่ายุที่พิเศษเนาะค่ะ เจาะเข่ายุปกติกับ VIP เนาะค่ะ ปกติเข่าบนเข่าล่างเนาะค่ะ เข่า14 17บนล่างเลยเนาะค่ะ มา VIP กับมาเข่า37อีกว่าเข่าตรงๆสามน้อยเลยเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ ถ้า FC เล่นก็คือสิโชคดี เทิงสามขาอยู่เนาะค่ะ เมื่อนี้เขาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าเลขอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้วิ่งรูดตัวใดเพิ่นจับคู่ให้ตัวใด ก็เตรียมสมุดประกาศจดไปพร้อมกันกับแอดเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ ก็มาเฝ้าไปถามอาจารย์เซียนซาอุก่อนที่สัญญาณทั้งเพิ่นมันสิบ่ดีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีครับผมเออสบายดีเลย FC โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตื่นแต่เช้าเฮ็ดงานเนาะ เป็นได้มันกับบ่ได้เมื่อวานเลยข้าน้อยเฮา อันนี้ก็เบิ่งบ่ถนัดดอก มันเน็ตบ่ดีอากาศฮ้อนโพด คือสิหมาน สิสู้กันอยู่เนาะ
โชค
เอา ผู้โชคก็ดีใจนำผู้หมานก็ดีใจนำผู้บ่ทันหมานก็เข้ามาเบิ่ง ก็มันเป็น อันใดล่ะเฮาก็ เฮ็ดให้กันเป็นแนวทางเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็บ่สิถือเสมอไปด้วย บ่แม่นว่าโอ้คือเก่งแท้บ่แม่นเด้ อาจคือไรเก่งถือซุมื้อซุมื้อ มันก็ตกจังหวะมันเข้ามันก็เข้าอีหลีนั่นล่ะ มันก็ผู้มาซื้อก็ตกจังหวะพอดีกับศพเบิ่งพอดีเนาะตกจังหวะ
แม่น
มันก็เข้ามาโศกเนาะ เอาเฮามาตามต่อกันมื้อนี้เนาะ วันที่16มื้อนี้ก็
ค่ะ
สิรวยกันทั้งรัฐบาลทั้งน้อยนี่ละ เอามาจดวิ่งรูดเด้อพี่น้องเอ้อมื้อนี้ วิ่งรูดมื้อนี้ก็16 7 6 5นี่ก็ วิ่ง2กับ1เด้อมื้อนี้เด้อ
วิ่ง2กับ1เนาะค่ะ
วิ่งเอานั่นละมันจะค่อยได้ ทุกน้อยเลยละมันก็ได้แล้วก็เศร้า เอา สองตัว13 14 15
สองตัว13 14 15ค่ะ
23 24 25
23 24 25ค่ะ
34 35 36
34 35 36
เอา บ่ได้เจาะให้ดอก FC สิบอกว่าเฮาก็เบิ่งตามเลขวิ่งรูดเท่านั้นล่ะมาเบิ่งใส่ คันมีวิ่งรูดเท่านั้นนี่เฮาก็เล่นตัวนั้นละ เอาจด3ตัว ไปไว้ในจักหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่มีเสียง
ค่ะ
3ตัว
สามตัว
วันนี้ได้หาสุดมื้อนี้147
หนึ่ง
524 147 524
147 524
814 541
814 541
812
812
ที่ท่านี้ละมื้อนี้มีอยู่ หาสุดมันตกไปหามื้อนี้ ตอนนี้ละ
FC มักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะ
แม่น จ้ะผู้มักผู้ชอบเนาะผู้คนมักก็มีผู้บ่มักก็มี อาไปปะดา
ผู้มักกะจังค่อยเล่น
ตัวว่ากัน
ผู้บ่มักกะ
สวยเนี่ย ผู้บ่มักก็ผ่านเนาะผู้มักก็ เก็บไว้ บ่เล่นก็เก็บไว้ถ้าเบิ่งถ้าแนมก็ได้รุ่นก็ได้
เห็นว่ามันเข่าค่อยหยอดเบิงล่องเบิงก็ได้เนาะอาจารย์ตัวละ5 บาท10 บาท หรือว่าตัวละ2 บาท3 บาท นี่ก็โอเคแล้ว ขอให้มันได้เนาะค่ะ
ขอให้มันได้
เอาทวนใน FC เฮาฟังอีก เนี่ยค่ะอาจารย์
เอาทวนอีกรอบนึงเนาะ วิ่งรูดทั้งมือนี่ ให้2กับ1เด้อ2 1 2ตัว1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 3 4 3 5 3 6 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 3 4 3 5 3 6อันนี้เป็น2ตัวเนาะ
ค่ะ
ถ้าเรียกเรียนก็บอกไปหลายครั้งแล้วก็ต้องบอก ตามบุคคลมาที่หลังบ่รู้ก็ มัก ก็เรียนตามนั่นละมันเป็นหลักอยู่ดอก FC หลักหนึ่งก็มีอยู่3ชุดหลักสองก็มีอยู่3ชุดจังซี่นะมันมีเท่านั้นละอย่างละ3เฮาเรียกเรียนท่านบ่อยากเรียนหมดนะ
ค่ะ
ว่าสายตรงอยู่ดอกแต่ว่าก็ระวังนะเด้อ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เด้มันบ่แน่นอนเด้ ที่แน่นอนนั่นก็วิ่งลูดนั่นละวิ่งนั่นละได้กินกลมๆนั่นละ
ค่ะ
เอาสามตัวเฮากะ จด147 524 814 541 812 147 524 814 541 812นี่ละสามตัว อาจารย์เซียนซาอุคนมากะมัก812กับ514นี่ละ ส่วนตัวเนาะมาว่าพูดถึงว่าส่วนตัว
ค่ะ
เอาท้ายนี่ก็ อาจารย์เซียนซาอุเทศงานจักหน่อยสักก่อน ก็ขอให้ FC โชคโชคมันๆกันเด้อมื้อนี้ทั้ง น้อยทั้งรัฐบาลเฮาเนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน ไป ใส่มาใส่กะ ขี่รถก็ให้ระมัดระวังเด้ออย่ากระปืดกระปาดเด้อใจเย็นๆ ซุมื้อมีแต่ข่าวข้าว เกิดได้อุบิเหตุเนาะ
ค่ะ
เอาขอให้ FC เฮา รักษาสุขภาพสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอูที่มาให้แนวทางมือนี้เนาะค่ะ สำหรับฮานอยของอาจารย์เซียนซาอูมือนี้ก็เลขสามตัวก็มีแค่หาคู่หาหางเนาะค่ะ สองตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหางคือเก่าเนาะค่ะ โทษค่ะมีอยู่เก้าคู่เก้าหาง เก้าคู่เก้าหางกับสี่น้อยเฉพาะจิต พิเศษปกติไว้ VIP นี่ก็ถือว่าบ่หลายเนาะค่ะเลขเก้าคู่ กับสี่น้อยนี่ถือว่าบ่หลาย ก็น่าลุ้นน่าลองอยู่เนาะค่ะ ถ้าเฮาถือ แต่น้อยแรกแล้วเฮาก็หยุดเล่นไปเลยเนาะค่ะ เอามือละเล็กมือละหน่อยไปเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องโลภเพราะว่ามันมีซุมือเฮาได้เหรียญซุมือซื้อซุมืออยู่เนาะค่ะ เลขของอาจารย์เซียนซาอูเฮามันก็สิเข้าหลายก็หลุดเนาะค่ะ ถ้า FC ได้เข้าเบิ่งเข้าติดตามมาตลอดมาซุมือก็คงสิรู้ ว่าเลขของอาจารย์เฮานี้ ส่วนมากสิเข้าหลายก็หลุดเนาะค่ะ FC มักกะจัดขัดกับพานทั้งช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้า FC เข้ามาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ กะสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง FC เฮามีแต่ความสุขความเจริญความสมหวัง ถูกหวยรวยเงินในตอนบ่ายนี้เทิงรัฐบาลเทิงฮานอยกันสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ